สำหรับกระทรวงศึกษาธิการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
ค่ะได้มีการเปิดเผยนะคะว่าตามที่ที่ประชุมสภาเห็นชอบร่างกฎหมายงบประมาณปี 68 วาระ1ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการต้องของงบประมาณเพิ่มในส่วนงบที่ไม่ได้รับการจัดสรรตามโครงการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาเพราะว่าถูกตัดไปส่วนหนึ่งจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตอนการจัดทำแพลตฟอร์มเนื้อหาการเรียนรู้โดยในการจัดทำคำของงบประมาณปี 68 นะคะระบุว่าจะมีการจัดเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนนำร่องม.4 ถึงม.6 และอาจคิดไปได้ว่าการจัดทำเนื้อหาการเรียนรู้ต้องทำเฉพาะม.4 ถึงม.6 เท่านั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคลาดเคลื่อนท่านรัฐมนตรีก็เลยบอกนะคะว่าภาพรวมงบประมาณกระทรวงศึกษาธิการปี 68 เนี่ยได้รับการจัดสรรงบมาอยู่ที่ประมาณ 340,000 กว่าล้านเพิ่มขึ้น 3% จากปี 67 นะคะส่วนที่ถูกตัดเนี่ยเป็นรายละเอียดในส่วนการจัดทำแพลตฟอร์มตามโครงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาและถ้าเกิดว่างบส่วนนี้เนี่ยมันได้มาไม่ครบเนี่ยมันอาจจะทำให้ดำเนินการ อาจจะทำให้การดำเนินการของกระทรวงเนี่ยไม่มีความสมบูรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จังหวะตอนแปรญัตติเนี่ยอาจจะต้องของงบส่วนนี้กลับมาแล้วก็มั่นใจว่าน่าจะได้กลับคืนมานะคะ
คือแพลตฟอร์มเนี่ยคืออะไรแพลตฟอร์มก็คือตัวที่จะใส่ความรู้อะนะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือ บ้านมีเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า นะเปรียบเทียบง่ายๆ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยนะ
เฟอร์นิเจอร์มันขาดไปอ่ะอาจจะต้องเติมมา
เฟอร์นิเจอร์ องค์ประกอบที่ทำให้บ้านเนี่ยมันสามารถอยู่ได้อะข้างในบ้านนะพูดง่ายๆก็ต้องรอดูว่าเป็นยังไงนี่จะมีแบบนี้อีกหลายกระทรวงนะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือด้วยความพยายามที่จะต้องกันเงินส่วนหนึ่งเอาไปเตรียมดิจิทัลวอลเล็ตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้แรงกดดันเนี่ยไปตกกับงบส่วนอื่นๆไงซึ่งบางส่วนเนี่ยเฮ้ยมันจำเป็นบางส่วนเนี่ยตรงเนี้ยรัฐบาลจะให้น้ำหนักยังไง
ค่ะ